แล้วนะคะ เราเดินเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ถึงวัดนางพญาแล้วนะคะ การเข้ามาที่นี่ก็เลือกได้สามอย่างนะคะ จะเดิน หรือว่าจะ ขี่จักรยาน หรือว่านั่งรถรางมาก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นวัดนางพญานะคะ นี่น้องๆพี่ๆเขามาทำความสะอาดแต่เช้าเลยค่ะเนี่ย <laughs> โบกมือหน่อย
สีก็สวยเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมากวาดกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าโบราณสถานนะคะ เมื่อกี้มีกลุ่มคน น่าจะเป็นคณะท่านอาจารย์นะคะ
วนไปทางไหนครับ เข้าเส้นนี้เลยใช่ปะครับ เลี้ยวแรกเลยใช่ไหมครับ
นี่นะคะ บรรยากาศดีดี เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เขาเยอะมากๆค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยอะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ เป็นมรดกโลกนะ ดีใจที่ได้มาเที่ยวอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อก่อนก็จะแบบมาเที่ยวโฉบๆเฉยๆอ่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีๆ แล้วก็ ตรงนี้เลี้ยว ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย วัดแรกเป็นวัดนางพญาถูกไหมคะ มาอีกหน่อยก็จะเป็น วัดเขาพนมเพลิง วัดช้างล้อม แล้วก็วัดเจดีย์เจ็ดแถว อันนี้นะเราเคยไปมาแล้วแหละ ประมาณ 700 เมตรนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะเดิน จะว่าไปก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ เนี่ย แต่อากาศมันดีดีอ่ะ เห็นไหมคะ เดินไปเรื่อยๆ คนข้างหลังเดินกลางแผนที่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ มาเที่ยวกับเรานะ เลือกวิธีเดินค่ะ เป็นนักวิ่งเลยเลือกวิธีเดิน ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่า นี่ค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน วัดข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดนางพญาค่ะ เราเดินผ่านมาแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะขยักขย่อนหน่อยนะ พอไปถึงที่ถ่ายรูปเราก็ต้องขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง อุ๊ยอากาศบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดี ดีว่าไม่ร้อนมากนะคะเนี่ย เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เขาเยอะมากไง สวัสดีค่ะ คุณเลดเมียเลดเมีย พี่อ่านถูกไหม นี่พี่มาพามาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ แล้วใจกล้ามากนะ เดิน <laughs> เดินเดินเดิน ผ่านวัดแรกวัดนางพญาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้างนะคะ วิมันมีเสียงเพลงนะ อย่านะ ถ้าเกิดว่าเราหยุดไลฟ์ไปก็แสดงว่ามีเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวมีรถรางข้างหน้า เขาแบบ นำเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ ฝาก ขอบคุณที่แวะมานะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้างนะตัวเอง นี่ค่ะมีนี่คือรถรางที่เขา ผู้สูงวัย เขานั่งมา แต่เราเลือกที่จะเดินค่ะ ไปทำอะไรที่ไหน นี่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ นี่อยู่ที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ พี่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แล้วก็มาเที่ยวศรีสัชนาลัยเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้รถรางข้างหน้านะ
หลักเมืองมาประดิษฐานภายในมณฑปด้วยค่ะแต่ไม่ปรากฏมีแน่ชัดค่ะว่ามาประดิษฐานเมื่อปีพุทธศักราชใดนะคะ
รถรางนำเที่ยว
ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นวัดนางพญาค่ะเป็นวัดที่สองพี่น้องอำเภอกันนะคะอย่างที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นอุโบสถค่ะอุโบสถกับวิหารก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน
นี่นะคะ
ส่วนอุโบสถจะมี
บรรยากาศดีๆ
เลยค่ะ
แต่ อีกสักพักน่าจะร้อนแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะสามารถบ่งบอกฐานะของวัดได้ค่ะ
ที่ด้านนี้เป็นวัดหลักเมือง ตรงนี้เป็นวัดหลักเมืองนะคะ พาเที่ยววัดค่ะ เป็นแบบ อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย ร่มรื่นมากค่ะ
นี่วัดอะไรเนี่ย
วัดหลักเมืองไปไหม เราต้องไปวัดหลักเมืองไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะคะ
นี่วัดอะไรเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นวัดช้างล้อมปะ
ไม่ใช่
<laughs> เอาในนี้มันจะมีวัดช้างล้อมนะ
ยังไปอีกวัดช้างล้อมเนี่ย
ยังไปอีกไกลเหรอ 400 เมตรเอง
นี่วัดอะไรวะ
เข้าไปดูได้ไหม เข้าไปดูได้อะป่ะไป โอ้มีต้นทองกวาวใหญ่ๆ เข้าป่าค่ะชอบเข้าป่า เข้าป่า โหตรงนั้นก็สวยนะนะ คนอื่นอาจจะมองไม่สวยแต่เรามองสวยนะ
นี่วัดอะไร
เข้าไปดูก็ได้วัดอะไร เมื่อกี้เขาเลือกที่จะแบบ นั่งรถรางกันไปเนาะ สวัสดีค่ะ นี่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ อุ๊ย เริ่มร้อนแล้ว ใจกล้าไม่เอาร่มมาไม่เอาร่มออกจากรถ นี่อาจจะได้15 นาทีแล้วอาจจะต้องออฟก่อน ทำไมแบตเราจะหมดไวขนาดนี้เนี่ย
อันนี้คืออะไร
ที่นี่คือวัดอะไรเอ่ย มันจะเป็นซอกๆกันเนาะทางเข้าอ่ะ
วัดสวนแก้ว
วัดอะไรคะ วัดสวนแก้ว
วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่
อ๋อ เฮ้ยพักแป๊บนึงก็ได้นะร้อน คือมันกว้างใหญ่มากเนาะถ้าเรามาคนเดียวนี่ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ต้องหาเพื่อนมาด้วยนะคะ ดีที่ว่าแบบช่วงนี้ฝนมันตกอะค่ะแล้วก็จะเลยไม่ร้อนมากเท่าไหร่ สวยอยู่นะคะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะถ้าอายุเกิน60 ปีเข้าฟรีค่ะ แต่เมื่อกี้คณะเมื่อกี้นะคะเขาก็เกิน60ทั้งนั้นแหละมีเด็กๆอยู่2-3คน เขาก็จ่ายเต็มราคาเลยค่ะ บอกว่าถ้าเป็นคนไทย คนละ30 บาทนะคะปรับราคาขึ้นมาละแล้วก็ ถ้าต่างชาติก็จะ200ห้องน้ำดูดีมากนะคะข้างหน้า โอเคนะคะ เดี๋ยวพอถึงอีกวัดหนึ่งเราจะ ไลฟ์ให้ดูต่อนะคะต้อง save แบตไว้หน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยได้แค่8 นาทีเองอะให้หน่อยไหม เดี๋ยวพาเข้าไปดูวัดข้างในแป๊บหนึ่งก็ได้ สัก10 นาที อันนี้วัดเล็กๆนะ วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ อ่ะ เป็นวัด เป็นวัดสำคัญขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในแนวแกนหลักของเมืองศรีสัชนาลัยค่ะ อันนี้ มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง แล้วก็อะไรนะ ปัจจุบันเหลือเพียงฐานเขียงหน้ากระดาน ฐานปัดและมาลัยลูกแก้ว3ชั้น องค์ระฆังอยู่ในสภาพชำรุดและส่วนยอดหักหายไป จริงด้วยค่ะ อันนี้หักจริงๆเนาะ ภายในวิหารยังคงปรากฏร่องรอยของฐานชุกชีและอาสนะสงฆ์โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่อีกทีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินอีกไกลเลยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ